ว่าด้วยเรื่องสิวตรงหน้าผากนะคะ จะบอกว่าเป็นคนที่สิวขึ้นตรงที่เดิมซ้ำๆที่หน้าผากกลางหน้าผากอย่างเงี้ยบ่อยมากๆ ก็ทาสกินแคร์ปกติเลย แต่แบบก็ยังขึ้นซ้ำๆเสียสมดุลนะคะ หรือการมีเชื้อแบคทีเรียนะคะ หรือมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่บนใบหน้าทำให้จุลินทรีย์นะคะ ที่ดีบนใบหน้าเราแบบ มันน้อยกว่าแบบ เชื้อ P. acne หรือแบบจุลินทรีย์ที่แบบไม่ได้ดีก็ทางยันฮีนะคะแนะนำ พรีไบโอติกนะคะ ใส่ในเครื่องสำอางค่ะ น้องนะคะมีจุลินทรีย์ที่ดีค่ะทำให้ไม่เกิดสิวซ้ำซ้อนนะคะน้องนะคะมีทั้ง Pro Acne แล้วก็ไฮยาค่ะทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็หน้าไม่แห้งค่ะ คนแพ้ง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใดๆเลย เพราะว่าไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่พาราเบนอะไรเลยนะคะ วิธีใช้เหมือนตอนที่ทำให้ดูข้างต้นเลยนะคะ คือ ทาลงบนใบหน้าแล้วก็ใช้ตอนเช้าก่อนนอนนะคะ ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ บอกว่าคนที่เป็นสิวซ้ำสิวซ้อน สิวขึ้นที่เดิมอยากให้เปิดใจใช้จริงๆ มีรอยดำรอยแดงต้องการฟื้นฟูใบหน้า ต้องเอาไปใช้ส่วนใครที่ไม่เป็นสิวเลยนะคะ ก็เอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าน้องนะคะจะช่วยทำให้หน้านะคะ แข็งแรงด้วยนะ คุณภาพเน้นๆขนาดนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ เพราะว่าดีจริงๆ